สวัสดีครับ และในวันนี้เป็นวันที่ 3 นะครับ ของอีเวนต์นี้นะครับผม โหเรียกว่าเนี่ยผมติดอยู่กับอีเวนต์นี้นานมาก นานมาก ผมน่าจะไปได้ตั้งแต่ 2 วันแรกแล้ว และนี่วันนี้วันที่ 3 โอ้มัน ถือว่าผมไปช้ามากโอ้ <laughs> เอาละ ไหนล่ะ 30 นาทีไม่ได้ ถึงเวลาช่วงทำคลิปแล้วมันต้องแบบว่า ได้เวลาแล้วสตาร์ทแล้ว ตอนนี้ผมถึงเลเวล 20 แล้วนะฮะก็ ช้าหน่อย เบอร์เล่เราจะมาตกปลากันที่นี่แหละ แป๊บเดียวตัวนี้แป๊บเดียวก็หมดแล้วคือเต็มเลย 21 รับหน้าไม้มา จะบอกว่าอันดับที่ทนที่สุดเนี่ยก็จะมี2อันนี้ ก็คือหน้าไม้ใหญ่ กับมีดบังตอโอ้โห สองอันนี้เลยเหรอ สองอันนี้ทนที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วล่ะ ถ้าเป็นอาวุธระยะไกลก็หน้าไม้ใหญ่นะ ถ้าเป็นอาวุธระยะใกล้ก็ มีดบังตอแต่ว่าถ้าเป็นอาวุธรอบหลังเนี่ยที่ดีที่สุดผมคิดว่าเป็นมีด ตอนนี้กลายเป็นอาวุธรอบหลังไปแล้วอ่ะ อันนี้ก็ติดพังเร็วกับเขานะเนี่ยอีเตอร์เหล็กเนี่ยผมเอามาอะไรเอามาแบบเต็มเลยนะแบบเต็มเลยนะครับ แต่ว่ามันพังตอนมาขุดตัวเนี้ยมันพังเป็นของเล่นเลยอ่ะ เป้ง เนี่ยดูนะครับดูตัวนี้นะดู แล้วผมจะไปขุดนะ เนี่ย โอ้โห <laughs> ลดลงมาขนาดนี้เลย <laughs> อันนี้ก็ไปติดพังเร็วกับเขาเหมือนกันเลยเนี่ย ทางนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีก้อนก้อนหนึ่งเราเข้าไม่ได้ ผมคิดว่าการที่เราจะเข้าไปได้นั้นเราต้องจบพวกนี้ก่อนทั้งหมดเลยเราถึงจะเข้าไปได้นะครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะก็ จะให้แบบว่าให้เราเก็บสะสมตัวนี้ครับเป็นเขี้ยวหมูที่แบบว่าใช้แลกของเนี่ยนะครับ ถ้าไปแบบว่าให้ผู้เล่นเข้าไปก่อนเนี่ยเขาก็จะ ทำคะแนนได้เยอะก่อนนะครับแล้วก็เกมมันก็จะจบเร็วมันก็จะไม่สนุกมันก็จะไม่มีความยากโอ้ยแค่นี้ก็ยากแล้ว สงสารผมคิดว่าสงสารมือใหม่นะ เพราะว่าคนที่เล่นเก่งๆแล้วเขาก็จะมีแบบว่า ชุดความคิดแบบว่าอะไรแบบว่าเยอะๆเยอะแยะนะ หมดแล้ว ถ้าใช้เบอร์เล่ก็ไปได้อยู่นะ เนี่ยปลาตัวนี้เนี่ยสายรุ้งเนี่ยมันค่อนข้างหายากนะ ไม่ได้ ปลามรกต โอ้ยแบบขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นอ่ะ โอ้ยอยากน้ำตาแทบไหลเลย เอาล่ะวันนี้เนี่ยเราจะมาทำอะไรกันบ้างเนี่ย นี่มีอะไรให้รับ มี น่าจะเป็นยาแหละ ผมน่าจะรับไปแล้วอ่ะ อันนี้วันที่3เนี่ย ใช่ วันที่3อันนี้ผมพกมาด้วยไหมพกมานะครับ มีดบังตอ1นะครับ โอ้ อันดับที่ทนที่สุดก็คือ มีดบังตอ มีดบังตอกับหน้าไม้ใหญ่ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เอาล่ะ เรียบร้อย ตามรอยจิ้งจอกเรียบร้อยแล้ว เราได้มีดมาแล้ว ต่อไปก็หน้าไม้นะ หน้าไม้แก้ขัดนะ อันนี้ต้องทำเพราะว่า quest เนี่ยเขาสั่งมา ส่วนมากเนี่ย อาวุธมันมีจำกัด ผมก็เลยเล็งไปตาม quest เลย quest เนี่ยให้ทำอะไรเนี่ย อันนี้ถ้าให้ทำอะไร ประดิษฐ์หอกนะครับ หอกเนี่ยวันแรกเนี่ยมันประดิษฐ์ มันมีให้ประดิษฐ์อยู่แล้วนะครับ ก็วันแรกก็น่าจะทำได้โดยง่ายนะครับ แต่ว่าใครไม่มอง quest เนี่ยไปตีมั่วซั่วเนี่ย ผมคิดว่า ไปไม่รอดแน่นอน โดยเฉพาะผมเนี่ยตีมั่วซั่วไปเลย เห็นอะไรก็ตีไปหมดนะครับ ก็ เจ็บใจนะ เจ็บใจที่แบบว่าไปไม่ได้ไกลมากนะครับ วันที่3ถึงจะไปได้ วันที่2ก็แบบ เฮ้ย มัน เนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้นะครับ หมูป่าครับเนี่ย หมูป่าก็ มันฆ่ายังไงวะเนี่ย อาวุธประชิดสังหารหมูนะครับ ก็จะใช้อาวุธเนี่ยไปสังหารมันยังไงก็ไม่ขึ้น เพราะว่าผมไปสังหารเนี่ย ผมไปสังหารที่หนองน้ำบึงนั่นเองนะ บึงใกล้บ้านนี่แหละครับ มันไม่ได้ เราต้องไปที่ป่าสนตอนที่หมอกทมิฬมันขึ้นนะ แล้วสังหารหมาเนี่ย ผมก็รู้แล้วว่าเราไม่สมควรเอาอาวุธเนี่ยไปตีบอสเลย นะ เอาอาวุธเนี่ยไปตีบอสเนี่ย ผมคิดว่ามันโอกาส drop ของบอสเนี่ยมันมีน้อย น้อยมากครับ โอกาส drop โห แทบเท่ากับว่าบอสตัวหนึ่งเนี่ยมีเลือด500แต่ว่า โอกาส drop ของชิ้นส่วนเนี่ยก็เท่าๆกัน เกือบเท่าๆกันเลย แต่ว่าอาจจะมีมากหน่อย มาซอมบี้ตัวเล็กนะเอ้ยไม่ใช่หมาจิ้งจอก มันก็ เฮ้ยมันลดน้อยอยู่นะครับมันลดน้อยอยู่แปลว่าทนนะครับตัวนี้ทนจริงๆคือไม่ได้โม้แล้วการันตีถ้าแบบว่ามัน น่าจะทนที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วล่ะ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยมันลดพรวดๆเลยนะ หอกก็ลดพรวดๆเหมือนกัน ถ้าเราหลบออกมาไกลๆนะครับมันจะพลาด แค่นั้น แล้วเราก็ถอยออกมาไกลๆมันก็จะพลาด เรียบร้อยแล้วยำกระหม่อม เอาละเราเสร็จเรื่องแล้วครับผมจะไม่ให้แบบอาวุธผมเสียไปมากกว่านี้เพราะว่าผมสูญเสียมามากพอแล้ว มาเอามาใส่เลยตัวอย่างนี่น่าจะต้องการที่8นะครับเรียบร้อยตามลายจิ้งจอก เรียบร้อย บันทึกจากใครนะ อันนี้สำเร็จแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อเราต้องกดเราต้องออกก่อน ไม่ก็ไม่ใช่ไม่เราไม่ใช่ต้องออกก่อนเราต้องทำ quest ตัวนี้เสร็จก่อนถึงจะมาทำตัวนี้ได้ก็คือเราต้องล่าเราต้องล่าบอสตัวนี้ก่อนถึงจะมาล่าบอสตัวนี้ได้โอเคโอเค เราลัดขั้นตอนไม่ได้ครับผมว่าอยู่ถ้าลัดขั้นตอนเนี่ย มันต้องเกิดข้อผิดพลาดขึ้นแน่ ตอนนี้ผมเห็นอีเวนต์นี้นะครับเดี๋ยวขอไปเอาอีเวนต์นี้แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ไม่นานหรอกครับผมสัญญาว่าไม่นานเลย ตรงนี้หยิบได้แล้วหยิบได้เลย ป้ายครับ ครั้งนี้ ดงสนนั่นเองครับไปดีกว่า เราจะมาล่าหมูป่านั่นเองนะครับ แล้วก็ มีดวันนี้น่าจะไม่ถึงเลเวล25หรอกมั้ง ไม่น่าจะถึงอ่ะ อย่างน้อยก็ถึงแค่เลเวล24เท่านั้นวันนี้ นั่นไงครับด้านหน้าน่ะ หมูป่าลุย เฮ้เฮ้เฮ้พวก ไอ้มันก็ไม่ได้ยากนี่หว่า มีดบางตอก็ทำได้ อันนี้ขัดขวางอย่างเลย มา เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหไก่งวงวิ่งผ่านครับ อิชแวบ เรียบร้อยทำ quest ของหมูป่าเรียบร้อยแล้วทั้งสองเลย สนามตั้งแคมป์เยเนซิสอยู่ใกล้ๆที่นั่นเสียงดังมากมีการฆ่าแกงกันอยู่ที่นั่นลองไปดูที่ว่ามีสัตว์แปลกๆหลุดอาละวาดหรือไม่ ใจเย็นครับตอนนี้ต้องเอาเขามาไว้ก่อน ตัวอย่างหมูป่าเรียกว่า เฮ้ยใช้เยอะอยู่นะ ตัวอย่างกวาง นี่ตรงนี้ไงครับสนามตั้งแคมป์ของชาวเยเนซิส เนี่ยเจอครับ เอ้ย อีวา นี่หว่า จากห้องทดลองครับ เป็นสายพันธุ์หมูป่าที่น่าสนใจไม่มีปฏิกิริยาภายนอก อันนี้ก็คือโกดังที่มันจะหล่นทับเลย แนะนำให้รักษาระยะห่างไว้ โกดังนะ ไหนดูซิว่าอะไร ฆ่าหมูดำ ฆ่าหมูป่าจมูกดำ กล่องเยเนซิสเข้าไปไม่ได้ เฮ้อ ต้องให้มันพุ่งชนก่อนครับ เอาดิ เอ๊ะ มันจะไปไหนอะ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เกิดอะไรขึ้น อ้อ ผมไม่คิดอย่างนั้นนะ ฉันบอกให้อยู่ห่างๆไง ไม่รู้จักเลย ตัวอย่างพังหมดแล้ว แล้วทำไงต่อล่ะ ตัวอย่างพังแล้วอะ ไปยังพื้นที่นักล่า เฮ้ย อย่าพึ่งก่อน แล้วตัวนี้เอายังไงเนี่ย กล่องเยเนซิสนี่เอายังไงเอ่ย อ๋อ ต้องมาตรงนี้ ต้องเข้ามาตู้คอนเทนเนอร์ ทะลุมาตรงนี้ ได้ โอ้โห ถือว่าของเป็นเล็กๆน้อยๆ อ๋อ อีวาไหน อันนี้ได้รับการยอมรับแล้ว เอา พวกเยเนซิสต่างหากที่เป็นคนป่าเถื่อน เรียบร้อย แล้วต่อไปก็คือไปหาเจอหลาด เจอหลาดมา จิ้งจอกสีถ่านแถวนี้ นี่นาอีกแล้วเหรอเนี่ย ครั้งนี้ไม่ใช่ปืนล่าสัตว์ครับ วางกับดัก แล้วจะเอากับดักมาจากที่ไหน ยอดเยี่ยม ตรวจดูกับดัก ไหนอะกับดักนี่เหรอกับดัก น่าเสียดายไม่มีอะไรเลย ไปกันต่อเถอะ นี่มันอะไรกันเนี่ย กวาง ไม่ใช่ไก่งวง อะไรอีกเนี่ย กับดักอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเพิ่งผ่านไป ใช่ มันเพิ่งผ่านไป ถามมันไปแล้ว นี่อะไรเนี่ย คุณเป็นใครเนี่ย เรียกว่ากับดักของเขาเนี่ยทำงานไม่ได้ผลเลย ดักอะไรไม่ได้ ดูนั่น นั่นไงมันไปอีกแล้ว โอ้โห วนแบบนั้นสงสัยไม่นานหรอกครับ ก็ไม่รอดแล้ว นี่ไก่งวงเหรอเนี่ย เจอหลาดหายไปไหนแล้ว วิ่งไวซะเหลือเกิน อ๋อ อยู่ตรงนั้นเอง อันนี้คืออะไรเนี่ย ล่อหมาป่าไปทางกับดัก แล้วจะเอาอะไรล่อ บังเอิญว่ามันยิงไม่ได้ด้วยนะ อยู่ไหนแล้ว หนีได้อีกแล้วเหรอ เอาล่ะ วิ่งพอแล้ว มันต้องใช้เหยื่อล่อไม่ใช่เหรอ ไปวิ่งจับเหมือนไก่งวงเลยอะ โอเค ทำไงต่อ หาเนื้อไก่งวงดิบมา ได้ เอามาแล้ว ทำไงต่อ วาง อ้าว ทำไมมันออกมาอย่างนี้อ่ะ อยากลองของอย่างนั้นเหรอ โอเค เฮ้ย มันน่าจะเป็นสุนัขเลี้ยงอ่ะ หมาเลี้ยงนะครับ หมาที่เขาเลี้ยงไว้อ่ะ ยังไงต่อ การล่าได้จบลงแล้ว อ๋อ โอเค ง่ายอยู่นะเนี่ย พื้นที่สวยงามนะเนี่ย จะตัดไม้ได้อยู่นะ ตัดไม้โอ๊คครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย ไป เรียบร้อย หมดเลยงานนี้ เฮ้ย ไปได้สองเคสหรือเนี่ย น่าจะไปได้เร็วกว่านี้ตั้งแต่วันแรกแล้ว ถ้ารู้แบบนี้นะ ก็คลิปนี้จบแล้วนะครับ บ๊ายบาย